สวัสดีครับพบกับช่องเล่นเรียนรู้กับครูตั้มวันนี้เราจะมาเล่นเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษหมวดสัตว์ครับ ทายภาพจากเสียงคำศัพท์ที่ได้ยิน10ข้อและเรียนรู้คำศัพท์ท้ายเกมพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมครับ คำศัพท์ที่ได้ยินตรงกับภาพใดครับ
Goat, goat.
จับเวลา ตรงกับภาพแพะครับ คำศัพท์ที่ได้ยินตรงกับภาพใดครับ
Lion, lion.
จับเวลา สิงโตนั่นเองครับ คำศัพท์ที่ได้ยินตรงกับภาพใดครับ
Tiger, tiger.
จับเวลา ตรงกับภาพของเสือ คำศัพท์ที่ได้ยินตรงกับภาพใดครับ
Wolf, wolf.
จับเวลา ภาพของหมาป่าครับ คำศัพท์ที่ได้ยินตรงกับภาพใดครับ
Squirrel, squirrel.
จับเวลา ตรงกับภาพกระรอกนี่เองครับ คำศัพท์ที่ได้ยินตรงกับภาพใดครับ
Zebra, zebra.
จับเวลา ม้าลาย คำศัพท์ที่ได้ยินตรงกับภาพใดครับ
Seal, seal.
จับเวลา ตรงกับภาพแมวน้ำ คำศัพท์ที่ได้ยินตรงกับภาพใดครับ
Cheetah, cheetah.
จับเวลา ตรงกับภาพเสือชีต้าครับ คำศัพท์ที่ได้ยินตรงกับภาพใดครับ
Jellyfish. Jellyfish.
จับเวลา ภาพแมงกระพรุนครับ คำศัพท์ที่ได้ยินตรงกับภาพใดครับ
Seahorse. Seahorse.
จับเวลา ม้าน้ำนะครับ ครบ10ข้อแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย น้องๆได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะครับ
Fox. Rabbit. Crocodile. Bear. Bison. Hippopotamus. Turtle. Giraffe. Horse. Zebra. Elephant. Dolphin. Sheep.
Shark. Deer. Rhinoceros. Panda. Penguin. Peacock.
เล่นเกมสนุกสนุกและได้ความรู้อย่าลืมกดติดตามช่องเล่นเรียนรู้กับครูตั้มนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ